ดียว
สวัสดีครับ
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่มีภาพนี้นานแล้ว
โดน
เขาคนเดียวคนเดียวเลย
ไม่มีอะไรครับพี่อาร์ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่โอเค
ไม่มีอะไร ก็เช็ดเช็ดครับครับ
พี่อาร์ถ่ายรูปก่อน
ครับ
โอเคครับ3 2 1 3 2 1ครับโอเค
ขอบคุณครับ ครับผม
3 2บอกว่าตื่นเต้น
เชิญครับ
บอกว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะตอน
จ๋า ตื่นเต้นครับ
นี้ครับ
ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสช่วงเดียว
คือ
คนเดียว
ไม่ได้มีภาพนี้มานานมากแล้ว ครับ
แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ค่ะกับการแสดงครั้งนี้กับคุณยา
การแสดงครั้งนี้เหรอ เรื่องนี้เหรอ เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นมือขวาของพี่เคลลี่ สั่งอะไรก็ทำอย่างนั้น
สายโหด
สายโหดสายบู๊สายดุสายลุยเพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็จะมีพระนางก็กุ๊กกิ๊กก็จะมีครบรสของเขาก็เข้มข้นในเรื่องของเราของเขา แต่ฝั่งของเราก็แบบเข้มข้นในฝั่งของเราเหมือนกัน ครับ
ซึ่งสลัดครับปีคอมที่เคยแสดงก็คือจะเป็นแบบ หล่อแล้วก็บท
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
ครับคนละเรื่องเลย
ความโหดของเรื่องนี้คืออะไร
โหดกว่าเรื่องนี้เหรอ จริงๆเราเป็นสายบู๊สายลุยใช่ไหม แต่ว่ากลับมาเนี่ยเราจะมีแผลกลับมาตลอด
กลับมาจากฝัน
เราจะโดนยำตลอดเวลาเละตุ้มเป๊ะไปทุกที่ที่นายสั่ง
รอ
ครับผม
เราก็ต้อง ซ้อมเก็บตัว
โอ้ย เรียกว่าจนน่วมเลยครับ
ไปร่วม
น่วมมากๆทุ่มเทมากๆครับผม
ฝากหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้จะได้ชมอะไรในตอนไหนบ้าง
ก็ เรื่องนี้นะครับตอนไหนนี่เรายังไม่แน่ใจว่าจะ on air ตอนไหนแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเราได้ปิดกล้องไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการตัดต่ออยู่เห็นผู้สารบอกว่าน่าจะเกินครึ่งแล้ว นะครับตอนนี้ใช่ครับ
เรื่องความเองมันมองไปบ้างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เข้าปีที่7ครับ ย่างเข้าปีที่7
มีความสุขไหมคะค่ะแม่
เนี่ยหลายๆคนเขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์ใช่ไหม แต่เราก็คุยกันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็แบบ คือ จริงๆเราพยายามที่แบบ คือเราไว้ใจกันมากๆอยู่แล้ว คือเราเป็นคนเคารพเรามีสเปซเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน อย่างโทรศัพท์เนี่ยเราใช้รหัสเดียวกันเลย ใช่ในการที่แบบใครจะเปิดดูอะไรก็เปิดนะคือเราไว้ใจกันมาก
แบบว่าอาจจะไม่ค่อย
ในไอจีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นอะไร
ๆผมใช่ไหม จริงๆ story อ่ะเราลงคู่กันตลอด แต่ภาพเดียวอ่ะผมไม่ค่อยได้ถ่าย แล้วหลังจากงานพ่อผมก็ไม่ค่อยได้ลงรูปประมาณเดือนกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรา
จริงๆเนี่ยเราก็อายุปูนนี้แล้วเนาะ ก่อนหน้าเนี่ยเรายอมรับว่าเราไม่ค่อยได้ plan แต่ว่าตอนนี้เราก็มองเกมใหม่แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าเลขสี่แล้ว
เป็นไงครับ
ยังไงก็คนนี้แหละแต่ว่าจะเป็นตอนไหนก็คงไม่ช้าไม่นาน
ทางพี่เอื้อย บอกเรื่องนี้ยังไงบ้างคะเรื่องการแต่งงานเดี๋ยวจะมี moment นั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบอกไหมคะ
คือพวกเราเป็นคนโคตรจะไม่หวานกันเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่หวานเลย
อืม
เราก็แบบจริงๆเราก็ไม่ได้ปล่อยชิลนะเราก็แบบ จริงจังในความรักครั้งนี้มากๆเราก็พยายามสร้างทุกสิ่งทุกอย่างพยายามสร้างอนาคตด้วยกัน มาตลอดเวลา ครับแต่ว่าเรื่องนั้นอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ทางพ่อแม่ของทั้งเราแล้วก็ทาง ฝ่าย
เขาก็ยังไม่ได้ลูกทั้งคู่เลย
มีการ
ยังไม่มีครับ
ตอนนี้เราหมั่นเติมความหวานในระยะนี้ยังไงบ้างหรือว่าต้องมีอะไรที่พิสูจน์อีกถึงจะถึงขั้นแต่งได้
มันคงไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว
อืม
มันเติมความหวานก็คือ
อย่างว่าในฐานะการเป็นอะไรบ้าง
วาเลนไทน์เหรอ วาเลนไทน์ บ้งมาก
เกิดอะไรขึ้นครับ
เห็นไหม วาเลนไทน์ เรานัดกันจะไปกินร้านอาหารกัน
อ่า
แล้วทีเนี้ยออกตอนที่เวลา prime time รถติดมากพอดีแล้วก็ ไปถึงครึ่งทางตอนแรกเราจะไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงครึ่งทางก็เลย cancel ก็เลยแวะร้านอาหารแถวนั้น
อ๋อเหรอ
แล้วก็ซื้อดอกไม้ให้เขา
เออเป็นแบบ minimal minimal
แค่นี้ มินิมอลไป ครับผม
อะไรอย่างเขามีของขวัญให้เราไหม
อะไรนะ ผมจะให้เขาทีเดียววันเกิด
อ๋อเหรอ
เพราะว่าวันเกิดน้องเขา ปีนี้
เดือนนี้เหรอคะ
เอ้ยเดือนนี้
เดือนนี้เป็นกุมภา
ใช่
รวบยอดเลย
ลดยอดทีเดียว
ก็เป็นของชิ้นใหญ่
จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกผมไม่หวานอยู่แล้วแหละ ผมก็บอกว่าเฮ้ยอยากได้อะไรเนี่ยบอกก่อน
อืม
เขาก็บอกว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นแต่สุดท้ายไม่เอาเอาตังค์ดีกว่า
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนี้
มีอะไรที่แบบ
จริงๆผมว่าคนเราอยู่ด้วยกันมันปรับจูนกันตลอดเวลา เนาะทั้งโลกทั้งสมัยอะไรความคิดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ต้องแน่วแน่อยู่กับปัจจุบันแข็งแรงอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
มีทะเลาะอะไรกันบ้างไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อย
เป็นไงบ้างคะ
ตัวอย่างได้ไหม
ๆยกตัวอย่างเหรอ เดี๋ยวนะ
มีแก้ไขยังไง
เพราะว่าเห็นในโซเชียลบางอันก็คือบางครั้งที่พี่อาร์ซุ่มซ่ามบ้างพี่เอ้ยก็บอกโอ๊ยดูต้องมันนี้ไม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่ารักน่ารักอย่างนี้เหรอคะ
อันนั้นน่าจะเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์เหรอปกติไม่มีแบบนี้
น่าจะเป็นแบบ ไม่มี ยังไงยกตัวอย่างยังไง เพื่ออาจจะเป็นแบบ ผมงอนเขาส่วนใหญ่เวลาเขาทำงานหรือว่าเขาโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่ในมือถือเขาจะโฟกัสได้อย่างเดียว เวลาผมพูดเนี่ยผมแล้วเขาจะไม่ดีเลย
อ๋อตัดโลก
อะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะหงุดหงิดนิดนึงแต่เราก็เข้าใจเขา มันเป็นเรื่องพวกอารมณ์มากกว่า
ตอนช่วงแรกๆแบบว่าไม่ความคิดกันอยู่ไหมคะคิดไหมว่าความรักของเรามันจะเดิน
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิด แล้วตอนแรกเราระยะห่างระหว่างอายุผมก็มองว่ามันไม่ใช่อุปสรรคอะไร
ค่ะ
ครับเพราะว่าเราก็แบบ คือเราก็ปรับตัวเข้าหากันอยู่แล้วไม่ว่าจะคบกับใคร
เรื่องการทำอาหารบ้าง เห็นว่าช่วงนี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหารให้กับแฟนทานบ่อยมาก
ใช่
มันเกิดจากอะไรคะเสน่ห์ปลายจวักของเรา
มันเกิดจากอะไรล่ะคือเราชอบทำอาหารอยู่แล้ว ชอบพากันไปกิน
เออ
เนี่ยอ้วนก็พากันไปกินนี่แหละ ครับผม แล้วทีนี้น้องเขาก็บอกว่าเฮ้ย เบบีน่ะทำอาหารเก่งชอบกินอาหารชอบทานกินนู่นกินนี่
นี่
ควรทำช่องของตัวเองนะ
อ๋อ
ก็แบบตอนนี้เพิ่งทำ TikTok ขึ้นมา แล้วก็เป็นคอนเทนต์อาหารล้วนๆเลย ก็เลยตอนนี้ก็เลยขยันลงคอนเทนต์ใหม่
คู่กันเหรอ
จริงๆมีช่องคู่กันแล้วช่องหนึ่งแต่ว่าผมทำช่องเดี่ยวขึ้นมาใหม่อีกช่อง
เรียกว่าจะมาลงสายคอนเทนต์เลย
ก็ลองลงไปเรื่อยๆเผื่อมันมีอะไรต่อยอดได้
พูดไปก็น่ารักนะครับผมก็โอ้ยพี่อาทำอาหารเก่งทำอาหารเป็นด้วยแล้วก็ทำให้แฟนทานตลอดเวลา
ก็ทำไปเรื่อยที่
จน
ทำให้เขาทำให้เขากินเพราะว่าเขาทำไม่เป็น
เฮ้ยเราเป็นพ่อครัวประจำตัวของเขา
ทำไม่เป็นเลย ครับ
อาหารที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบไหนคะอาหารอีสานอาหารไทยอะไร
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปเลย
ทั่วไปเลยใช่
อย่างนี้เราก็รู้ position แล้วสิคะว่าถ้าแต่งงานใช้ชีวิตกันเราเข้าครัวแน่ๆ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เออเราเป็นพ่อครัวประจำตัวของเขาได้เลย
ครับผม
ทำอาหารให้กับภรรยาทำอาหารให้กับลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็คาดว่ามันก็น่าจะเป็นหน้าที่ผม ครับ
รับ
อย่างไม่ ประมาณนี้
สำหรับผมเนี่ยผมอยากวางไว้ให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าเราเข้าเลขสี่ความคิดเราเปลี่ยนไปหน่อย
เร็วที่สุดนี้ภายในกี่ปีได้เนาะ3 ปี 2ภายใน5
ถ้า
ปีไม่เกินนี้ อาจจะเร็วกว่านั้นด้วย
อันนี้เอาเราวางไว้แบบคร่าวๆก่อน
มาเข้าก่อน
เราไม่อยากกดดันตัวเอง
แล้วเรื่องเบบีล่ะคะ
โอ้ยเอา step นั้นให้ได้ก่อน
เอาทีละขั้นเนาะ
เอา step นั้นให้ได้ก่อน
เออ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ จ้ะ ครับ ขอบคุณครับ